สวัสดีค่ะ Topsib เบียน หากพูดถึงบรูซ ลี ทุกคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักแสดงกังฟู ผู้แข็งแกร่ง ระดับตำนาน วงการหนังแอคชั่น และทำให้เป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ที่สำคัญไม่มีใครสามารถก้าวเข้ามาแทนที่เขาได้เลยด้วย ส่วนเหตุผลจะเป็นอะไรบ้างนั้น ไปหาคำตอบกัน จีคุนโด นี่อาจเรียกว่าเป็นเคล็ดลับสไตล์การต่อสู้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ออกแบบโดยบรูซ ลีเลยก็ได้ โดยจิคุนโด หรือเจียเฉียนเต้า เป็นรูปแบบศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน อาจมีลักษณะคล้ายมวยไทย ฟันดาบ และอื่นๆ โดยไม่มีลวดลายที่ตายตัว เพียงเน้นการเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด แต่ให้พลังการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพ เชื่อมต่อท่วงท่าการเตะ ต่อย ดักจับ และโต้กลับอย่างคล่องแคล่วว่องไว ลื่นไหลโดยไม่ลังเล ในแบบที่คู่ต่อสู้ยากที่จะคาดเดา ขณะที่บรูซ ลีเชื่อว่าการต่อสู้นั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แท้จริงแล้วนี่คือสไตล์การต่อสู้ที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆ จึงกล่าวได้ว่าจิคุนโดไม่เพียงแต่เป็นศิลปะการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยปรัชญาที่ลึกซึ้ง จนยากที่จะมีใครแทนที่ได้ กระบวนท่าหมัดหนึ่งนิ้ว กระบวนท่าอันเลื่องชื่อที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักบรูซ ลี นั่นคือหมัดหนึ่งนิ้ว รวดเร็วและทรงพลัง ชนิดที่ทำให้คู่ต่อสู้ต้องหงายหลังไปแบบไม่ทันตั้งตัว เพียงแค่วางมือแบบหลวมๆในระยะประมาณหนึ่งนิ้วจากคู่ต่อสู้ จากนั้นเขาก็ส่งแรงออกไปและกำหมัดในวินาทีสุดท้าย ก่อนจะกระแทกเป้าหมายอย่างรวดเร็ว แบบสายฟ้าแลบ กว่าจะรู้ตัวว่าโดนก็หงายหลังไปแล้วเรียบร้อย เล่นเอาหลายคนพาสงสัยว่าความลับของหมัดหนึ่งนิ้วอะไรเทียมทานอยู่ที่ไหนกันแน่ จนกระทั่งผู้เชี่ยวชาญไขปริศนาเคล็ดวิชานี้ โดยกล่าวว่ามันคือการส่งพลังสู่กล้ามเนื้อหลายมัด จึงค่อยรวบรวมพลังจากกล้ามเนื้อเหล่านั้นระเบิดออกในจุดเดียว และยืนยันว่านี่คือการต่อสู้ในรูปแบบที่ต้องใช้กำลังภายในอย่างหนึ่งนั่นเอง ทุกฉากคือการต่อสู้จริง เมื่อถึงฉากที่เล่นจริงเจ็บจริง ไม่ใช่ stand-in ไม่ใช่ตัวแสดงแทน จนเรียกได้ว่าเป็นที่กล่าวขานระดับตำนาน ระหว่างบรูซ ลีและบ๊อบเวล จากภาพยนตร์เรื่อง ไอ้หนุ่มเซนตึง มังกรประจันบาน ด้วยความเป็นนักแสดงมืออาชีพที่ต้องการให้ภาพออกมาสมจริงสมจังมากที่สุด หลังจากที่ซักซ้อมมาหลายครั้ง บ๊อบถึงก็บอกให้บรูซ ลีเล่นให้เต็มที่ มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด และก็ประสบความสำเร็จใน take ที่เจ็ด ซึ่งภาพที่ออกมาสมบูรณ์แบบอย่างที่เห็น คือบ๊อบลอยละลิ้วปลิวไปไกล หลังจากโดนลูกเตะทรงพลังของบรูซ ลีเข้าไป ทำเอากระดูกแขนหัก งานนี้สมจริงเกินคาด แม้เราไม่รู้เหมือนกันว่าบ๊อบเวลปวดระบมไปอีกกี่วัน นอกจากนี้ฉากการต่อสู้อื่นๆ บรูซ ลีก็งัดกระบวนท่าออกมาแบบจัดเต็ม ไม่รู้ว่านักแสดงคนอื่นๆ เจอแล้วสภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก็นั่นแหละ พวกเขายังคงพึงพอใจ ยากจะลืมแน่นอน ฝึกความแข็งแกร่งด้วยไอโซเมตริก การที่จะเป็นนักแสดงคิวบู๊ที่มีคุณภาพได้นั้น รากฐานสำคัญก็คือการฟิตร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ซึ่งบรูซลีได้ฝึกฝนกล้ามให้แข็งแกร่งด้วยรูปแบบการฝึกแบบมีมิติเท่านั้น หรือไอโซเมตริก เป็นการฝึกกระชับกล้ามเนื้อเฉพาะกลุ่ม โดยจะทำท่าเดียว เพื่อให้กล้ามเนื้อหดตัวอย่างต่อเนื่องค้างไว้ ไม่มีการเคลื่อนไหวราวๆ หกถึงสิบสอง วินาที ให้กล้ามเนื้อกระชับ โดยไม่ต้องเคลื่อนไหว เป็นการสร้างความแข็งแกร่งเฉพาะจุด อาจใช้อุปกรณ์พกพา ทั้งแบบสำเร็จรูป หรือปรับแต่งได้ ซึ่งเขาใช้แบบฝึกหัด แปด แบบ ในการฝึกความแข็งแกร่ง เพียงสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตาม การฝึกแบบนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องความว่องไว จึงต้องทำควบคู่กับการออกกำลังกายแบบแอโรบิก และการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อ ซึ่งในเวลาต่อมา นาซาได้นำรูปแบบการฝึกหัดนี้ไปใช้กับนักบินอวกาศด้วย เรียกว่าบรูซลีเป็นผู้มาก่อนการจริงๆ วิดพื้นด้วยสองนิ้ว คนปกติอย่างเราๆถูกสั่งให้วิดพื้นสัก ยี่สิบ ครั้ง ยังเหนื่อยแทบตาย แต่บรูซลีสามารถวิดพื้นได้ถึง สองร้อย ครั้ง ในคราวเดียวด้วยสองนิ้วมือเท่านั้น เฮ้ย เอาจริงดิ นี่ต้องเรียกว่ายอดมนุษย์แล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ จากการสาธิตที่บรูซลีแสดงให้เห็นในงาน Long Beach International Karate เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ทำเอาผู้ชมปรบมือกันเกลียว สร้างประวัติศาสตร์ความแข็งแกร่งที่โลกไม่มีวันลืม เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนทำตาม ซึ่งเราขอเตือนว่าห้ามทำเองโดยเด็ดขาด ควรฝึกฝนภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น หากอยากเป็นยอดมนุษย์บ้าง ลองวิดพื้นแบบธรรมดาดูก่อน ซึ่งบรูซลีทำได้ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง อย่างนี้พอสู้ไหวไหมคะทุกคน ฝึกซ้อมกับกระสอบทราย สำหรับการฝึกซ้อมของนักแสดงศิลปะการต่อสู้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระสอบทราย ซึ่งคนทั่วไปมักจะเริ่มต้นที่กระสอบทรายขนาด สามสิบเอ็ด กิโลกรัม แต่น้ำหนักเบอร์นี้แทบจะกลายเป็นนุ่นสำหรับจอมพลังอย่างบรูซลี และแม้จะใช้กระสอบทรายที่ใหญ่กว่านี้เป็นสองเท่า ก็ยังไม่เพียงพอต่อพละกำลังของเขา แน่นอนว่ากระสอบทรายขนาดร้อยกว่ากิโลกรัม น่าจะดูสมน้ำสมเนื้อกว่า แต่ก็มีคนให้ความเห็นว่าบางทีถ้าใส่เหล็กถ่วงเข้าไปในกระสอบอาจจะถูกใจเขามากกว่านี้ ในขณะที่มีเสียงร่ำลือว่าแท้จริงแล้วหลังบ้านของเขาแขวนไว้ด้วยกระสอบทรายที่หนักถึง สามร้อย กิโลกรัม และเพื่อเป็นการสนองความอยากรู้อยากเห็นของแฟนๆ ก็ได้มีการตามไปดู จนกระทั่งพบกระสอบทรายขนาดมหึมา แบบที่คนธรรมดาไม่สามารถจะใช้ได้ แต่ระดับบรูซลีเราว่าเหมาะกับการซ้อมของเขาสุดๆไปเลย ความไวดุจสายฟ้า ความสุดยอดซึ่งเป็นที่เลื่องลืออีกอย่างหนึ่งของบรูซลี นอกจากพละกำลังวิเศษกว่าคนทั่วไปแล้ว เขายังมีความว่องไวปานสายฟ้าแลบ ถึงขั้นที่ต้องใช้การถ่ายทำแบบพิเศษ เพื่อสามารถจับภาพเจ๋งๆ ในแอคชั่นของเขาเอาไว้ได้ เนื่องจากการเตะต่อยที่รวดเร็วเกินไป ราวกับไม่ได้เคลื่อนไหว ซึ่งนั่นก็เป็นทีเด็ดสำคัญของภาพยนตร์เสียด้วยสิ สิ่งนี้มาจากการฝึกฝนความเร็ว ด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ ด้วยบาร์เบลและดัมเบล แต่ขึ้นชื่อว่าบรูซลีแล้วล่ะก็จะต้องไม่ฝึกแบบธรรมดาแน่นอน โดยเขาจะใช้วิธีเพิ่มความเร็วในการฝึกให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ส่งผลให้เส้นใยกล้ามเนื้อกระตุกเร็วขึ้น ช่วยพัฒนาทั้งด้านความแข็งแกร่ง และว่องไวไปด้วยกัน เขาทำซ้ำทุกวันจนความเร็วอัตรานี้กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา และแน่นอนว่าเทคนิคนี้คงไม่มีใครเลียนแบบได้จริงๆซะด้วยสิ เฮ้อ เก่งเกินไปก็แบบนี้แหละนะ ทักษะพิเศษของบรูซลี ในขณะที่คนทั่วไปมักใช้เวลาว่างหมดไปกับการดูซีรีส์ แต่บรูซลีกลับใช้เวลาเกือบทั้งหมด ทุ่มเทไปกับการออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ใช้เพียงไหล่แตะพื้น และเกร็งร่างกายส่วนที่เหลือให้แข็งตรง จนกลายเป็นท่าเฉพาะของเขาที่ถูกเรียกว่าธงมังกร นอกจากนี้เขายังมีพละกำลังที่เหนือคนทั่วไป ซึ่งครั้งหนึ่งบรูซแค่แตะไหล่คู่ซ้อมเบาๆ ก็ถึงขั้นทำให้อีกฝ่ายไหล่หักมาแล้ว นั่นทำให้แม้แต่ตัวเขาเองยังงุนงง ถึงกับมีคนกล่าวว่าแรงเตะของเขาอาจทำให้คนลอยละลิ้วปลิวไปได้ไกลเลยทีเดียว ส่วนความว่องไวซึ่งเป็นที่กล่าวขานก็คือ ความสามารถในการสับเปลี่ยนเหรียญในมือของอีกฝ่ายในชั่วพริบตา เป็นการเล่นที่มีผู้นำไปทำตามเป็นจำนวนมาก แต่จะเด็ดเท่าเจ้าตัวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปลอง แล้วมาคอมเมนต์กันด้วยนะ บรูซลีกับกระบองคู่ในตำนาน โดยทั่วไปแล้วการแสดงศิลปะการต่อสู้ของจีนมักใช้ดาบเป็นอาวุธ แต่เชื่อว่าภาพจำที่ทุกคนมีต่อบรูซลีคือการต่อสู้ด้วยกระบองคู่แบบญี่ปุ่น ซึ่งเรียกว่านันชาคุ เป็นอาวุธที่ญี่ปุ่นมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี ทำจากไม้ความยาว สามสิบ เซนติเมตร สองท่อน เชื่อมต่อกันด้วยโซ่หรือเชือกยาวหนึ่งนิ้ว ซึ่งเดิมทีบรูซลีไม่ได้มีความสนใจในอาวุธชนิดนี้ แต่ก็ถูกเกลี้ยกล่อมให้ลองเล่น จนสามารถใช้มันอย่างคล่องแคล่วภายใน สาม เดือน จากนั้นถูกนำมาเข้าฉากภาพยนตร์ของเขาเป็นครั้งแรกในเรื่อง ไอ้หนุ่มเซนตึงล้างแค้น ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และตามมาด้วยเรื่องอื่นๆ จนกระบองคู่กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเขาไปแล้ว ในปัจจุบันกระบองชนิดนี้ได้รับอนุญาตให้ใช้ในโรงเรียนฝึกศิลปะป้องกันตัวแบบมืออาชีพเท่านั้น ห้ามซื้อมาเล่นเองโดยเด็ดขาด จับเมล็ดข้าวกลางอากาศ ลืมการใช้ตะเกียบรับประทานอาหารปกติไปได้เลยเพราะยอดฝีมืออย่างบรูซลีมีคนอ้างว่าเขาโยนข้าวในอากาศแล้วจับด้วยตะเกียบเพื่อฝึกฝนให้มีความว่องไวในการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆและปฏิบัติอย่างเชี่ยวชาญจนสามารถจับข้าวได้เกือบทุกครั้งที่โยนขึ้นไปกลางอากาศปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วดุจสายฟ้าของเขาทำให้เขาเหนือกว่าคู่ต่อสู้และไม่มีใครสามารถจับคู่หรือเอาชนะความสำเร็จของเขาได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามทุกวันนี้หลายคนสงสัยว่าบรูซลีจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้จริงหรือไม่เพราะไม่เคยมีใครได้จับภาพไว้แต่ที่แน่ๆทักษะความรวดเร็วปานสายฟ้านั้นก็เป็นของจริงไม่อิงเอฟเฟกต์ชัวร์ๆค่ะ บรูซลีและชักนอริส ชักนอริสเป็นนักแสดงบู๊ที่สมน้ำสมเนื้อกับบรูซลีแถมยังคงเป็นที่จดจำกับฉากการต่อสู้ในตำนานจากภาพยนตร์เรื่องไอ้หนุ่มเซนตึงบุกกรุงโรมซึ่งมันสะใจผู้ชมด้วยความเข้มข้นของกระบวนท่าที่กินเวลาถึงสิบนาทีแต่เชื่อไหมคะทั้งคู่เคยพบกันมาก่อนในสนามแข่งขันคาราเต้ก่อนจะมาร่วมงานกันโดยใช้เวลาสองปีในการฝึกซ้อมจนสนิทสนมกันแม้จะมีข่าวลือว่าทั้งคู่เคยนัดประลองกันแบบลับๆในสถานที่แห่งหนึ่งแต่เรื่องนี้ไม่มีใครยืนยันได้อย่างไรก็ตามเมื่อบูสบันหันแหลกจริงๆคงยากจะคาดเดาว่าใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยเพราะทั้งคู่ต่างมีจุดเด่นกันไปคนละอย่างในขณะที่นอริสยังคงถ่อมตนอยู่เสมอว่าเขาไม่มีทางสู้อีกฝ่ายได้อย่างแน่นอนและยังคงรำลึกถึงบรูซลีมาจนถึงทุกวันนี้ เคล็ดวิชาจากปรมาจารย์ยิปมัน มาถึงบุคคลสำคัญที่สุดซึ่งมีส่วนทำให้บรูซลีกลายเป็นยอดฝีมือด้านกังฟูนั่นก็คือปรมาจารย์ยิปมันผู้ถ่ายทอดวิชาหมัดมวยยงชุนให้กับบรูซลีตั้งแต่อายุสิบห้าปีซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเขาเรียนรู้จากศิษย์พี่ในสำนักยงชุนจนกระทั่งได้รับการสอนจากยิปมันโดยตรงในเวลาต่อมาบรูซลีฝึกยงชุนได้สี่ปีก็บินไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาและก่อตั้งสถาบันสอนกังฟูจิตคุนโดเพื่อสอนวิชากังฟูให้ชาวต่างชาติโดยมีรากฐานกระบวนท่าบางส่วนมาจากมวยยงชุนอย่างไรก็ตามชาวจีนในยุคนั้นมักจะหวงแหนวิชากังฟูให้เฉพาะชาติของตนเท่านั้นแต่ปรมาจารย์ยิปมันไม่ขัดข้องแต่ประการใดเนื่องจากท่านเองเป็นคนใจกว้างและอ่อนโยนอีกทั้งยังสอนปรัชญาชีวิตให้บรูซลีนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราขอคารวะท่านปรมาจารย์จากใจเลย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อยสั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะบาย